สวัสดีครับ พี่น้องมาเด้อมากินข้าวกินน้ำนำกันนะครับ อาหารเช้านะครับมื้อ ช่วงเช้าๆเนาะพี่น้อง แกงไก่ใส่ฟัก ผัดแตงใส่ไข่นะครับ ไข่เป็ดนะพี่น้อง นี่ทีเด็ดครับ น้ำพริกปลาย่าง มา ขอน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม อร่อย เผ็ดถึงใจเลย อื้อหือ อืม
ไม่เคยทำทำครั้งแรก
อร่อย เผ็ดสุดยอดเลย <laughs>
อืมอืม
ถั่วพูเนาะ อันนี้เขาเรียกเมนบะ
ถั่วพู
ถั่วพู
ทานก็อร่อย
ข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆนะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับจักฝนสิตกหรือบ่ตกบ่รู้เลย โอเคครับ คลิปหน้า ค่อยเจอกันเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ